ช่อง7ว่าไงเวียโผล่คอมเมนต์ละครช่อง3เบลล่าออกตัวแรงหนูไม่เกี่ยวนะคะ คู่รักข้ามช่องที่ทำให้แฟนคลับฟินกันกระจายได้ตลอดครับ มีเซอร์ไพรส์ให้กันไม่ขาดสายสำหรับพระเอกช่อง7สีอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ และนางเอกสุดฮอตช่อง3ครับเบลล่าราณีแคมเปญเมื่อวันแห่งความรักครับนางเอกสาวคนดังก็หอบดอกไม้กล่องโตเซอร์ไพรส์พระเอกหวานใจ ทำเอาหนุ่มเวียร์ครับยิ้มหน้าบานโพสต์อวดลง IG มาแล้วแถมสาวเบลล่าครับโพสต์หรือเคลื่อนไหวลง IG หนุ่มเวียร์ก็มักเข้าไปกดไลค์หรือสนับสนุนหวานใจสาวอยู่ตลอดล่าสุดครับสาวเบลล่าครับก็โพสต์ละครกรงกรรมที่เจ้าตัวรับบทเป็นเรนูอดีตผู้หญิงขายตัวครับที่มีใจรักต่อสามีแต่ถูกแม่ผัวกีดกันต้องมีฉากปะทะกันอยู่ตลอดเวลาพร้อมแคปชั่นว่า ถึงจะแสบนิดๆกวนหน่อยๆแต่ก็ขอพื้นที่เล็กๆให้เรนูยืนได้ไหมคะ วงเล็บนิดหน่อยไหมคะ #เรนูมูเตลู #กรงกรรม #กรงกรรม episode 4 #act_art_gen โดยมีแฟนคลับครับเข้ามาให้กำลังใจเรนูกันเป็นจำนวนมากรวมทั้งหวานใจนอกจออย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกช่อง7สีเข้าไปคอมเมนต์ประกาศว่าติดตามดูละครเรื่องใหม่กงกรรมทางช่อง3ของสาวเบลล่าแบบนี้เลยว่า ละครสนุกเชียวคุณสาวเบลล่าครับถึงกับรีบคอมเมนต์ตอบเรียกว่าออกตัวอย่างเร็วเลยว่าช่อง7ขาหนูไม่เกี่ยวนะคะงานนี้ครับก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่พระนางข้ามช่องอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่าราณีแคมเปญครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารบันเทิงนะครับไปพร้อมๆกันกับเราอย่าลืมกดติดตามซุปเปอร์สตาร์ดาราครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแสดงออกทางความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ